สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ผมหายไปเกือบเดือนหรือเดือนนึงเลยก็ได้นะวันนี้เพอร์ซี่จะมา reaction Shorts เลยครับ ไปเริ่มกันเลยเอาเกิดเปิดมาผมเจอเดลี่โวก่อนเลยอย่างแรกกดไลค์ไปให้ก่อนเลยซึ่งผมจะดูไปแล้วก็เถอะ ผมดูก่อนไปครึ่งนึงอะ ช่วงนี้ feed ผมมีแต่กล้องว่ะ อะไรเนี่ยจากพาดเด็กเหรอ อ๋อเนาะเขาโบจากพาดเด็กนี่ พุ่งแดดหนึ่งสองสาม เอาทุบลงพื้นแล้วก็ใช้ skill ไอ้นั่นนะแล้วก็ skill หนึ่งทุบ ต่อ แต่เมื่อกี้มือนั่นให้ดูก่อนละ อันนี้คือไอ้ตบยุงอะเอ้ยตบยุงอะ ตบยุงไฟ มันได้แค่ ulti ใช่ปะไม่ใช่ได้ร่างธรรมดาใช่ปะมันได้แค่ ulti ใช่ไหมใช่ไหม สควิดเกมไม่ครับ โคตรตึงโคตรตึงเฮ้ยเบนล็อกมาไงเบนวอลใช่ไหม อ่ะเบนล็อกมาไงก่อนเดี๋ยวพี่เบนล็อกมาไง ห่างงูมันไก่ก็แตก อะไร what the อุ๊ มันเจออะไรไม่รู้อีกแล้วโอ้ยเนาะ ตาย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  เอ้ยลูกบอกอะไรเนี่ยโอ้สนา ดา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 ใช่ไหม ดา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  ดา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  ดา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  อะไร รถโอ้ย รถบน TikTok รถบน TikTok เสียงแบบชัดเจนอะ อ่ะ บัง มีมเก่ามากเลย โคตรเก่าอะไอเสียงที่ใช้เก่าเลย กี่เดือนนะกี่ปีน่าจะเป็นเดือนอยู่ แต่ไม่กี่ปีหรอกมั้งน่าจะหลายเดือน ดีดับดับดับเรียกดี กดไลค์เลยคลิปคุณภาพ โอ้ยคลิกสิง คลิกบอยไปเกียด ลงป่า What the เฟอร์รี่แถวบ้าน Why เฟอร์ดี้ เฟอร์ดี้ดี ปีศาจไม้ครับดีจริงๆนั่น ไม่รอด เดทเรียบร้อยนะ เห็นบ่อยอยู่นะไอ้ที่แบบเนี้ย กลายเป็นเลื่อยแปลงร่างเลยละแปลงร่างแล้ว เสียงแม่เนี่ยเออเห็นบ่อยนะไอ้ ช่วงนี้มันเป็นกระแสใช่ไหม แล้วเพลงมันกลับมานั่นยังมีมเก่าอยู่นะ เพลงมันกลับมาเป็นกระแสเลยไอ้ ไอ้ กังอ่ะ ผมว่านี่ไม่ใช่ Tower Defense ที่ผมรู้จักว่ะ โอ้มันเท่าไหร่เนี่ยได้เช็คตัวละครหรือยัง ไม่อยากเลย ช่วงนี้ผมติด The Strong ก็เลยไม่มีเวลาติดเกมแล้วไง ติดเกมแหละก็เลยหายไปเดือนนึงแล้ว แล้วก็ช่วงนี้ลงแต่ TikTok ถ้าใครอยากไปตาม TikTok ลิงก์ใต้คลิปนี้ แล้วก็ Discord ผมลิงก์เอาลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปเด้อใครที่อยากได้ลิงก์ Discord ก็ใต้คลิป หายไปเดือนหนึ่งรู้สึกว่าแบบเพลงดูกระปี้กระเป๋ามากขึ้นเลยเนี่ย แต่ผมอยากรู้ไอ้ที่โชว์อย่างนี้มันน่าจะมัน map อะไรผมอยากรู้มากเลย ใครที่รู้ก็คอมเมนต์เดอร์ ว่ามันคืออะไรกันแน่ มันคือ map อะไร ผมอยากลองเล่นสักครั้งในชีวิตเนี่ย ช่วงนี้ผมติด The Strong เยอะเกินไป ก็เลยไม่มีเวลาลงคลิป ต่อไปก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมเมื่อ